แผนกหุงหาอาหารพี่น้องแผนกเฮ็ดกับข้าว มีแต่คนสวยๆวันนี้
สู้ๆแผนกเกลแล้ว
สู้ๆ
แผนกเกลแล้ว
อันนี้แกงอีหยังนี่จ้า
แกงฟักทองจ้ะ
แกงฟักทองจ้า
หม้อหนึ่งเนี่ยใหญ่ๆบ่มีบ่วะ
โอ้บุญน่ะเป็นตาแซ่บแท้จ้า แผนกหนึ่งเขาก็มีได้พี่น้องพุ่นน่ะ แผนกหนึ่งเขามาจากสายสปป.ลาว จ้าพี่น้องบ้านเฮา แผนกเฮ็ดกับข้าว ทำกับข้าวคิดว่าพี่น้องพาไปเบิ้งกับฝานพักอีก เริ่มงานช่วงวันที่14 กุมภาพันธ์จ้ะมื้อนี้ช่วงเช้าตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง ร่วมกัน ผักปักฮงอันเปิดหน้าออกแน่ลูกสาวอยากเห็น
เอาผู้อื่นซะไป
อัน โอเค อันนี้แม่ผู้ใดเนาะฝากคิดถึงลูกแน่ฝากขอความหาลูกแน่ว่าจังได ลูกเฮ็ดงานอยู่นะลูกต้องการกำลังใจ อ้าวเว้าแน่ลูกเบิ่งจะได้เนี่ย
อีไม่น่ะ
จ้า
เออ
นี่เด้อแม่ไม่ พี่ทำตามคำขอแล้วนะคะนี่กินหอดแม่กินหอดบานกินหอดบันเฮ็ดงาน <laughs> เพราะว่าน้องไม่เบิ้งประจำเบิ้งคลิป
มันติดตาม
จะติดตามเบิ้ง YouTube ประจำ อันนี้ปลาจ้าปลาสดใสฝานบักฮง แม่ครัวประจำหมู่บ้าน อันนั้นยายสวย อันนั้นน้าสาวไหม
ถ้ายายหมายเนี่ยไอ้ไม้เบิ่งเนี่ย ได้ไป
เมื่อวานนี้ก็ท้ายกวดตาดเด้ท้ายแล้ว <laughs> บ้านเฮาก็ร่วมใจกันนั่นละจ้าม่วนๆหมุนบ้านเฮา อันนี้แผนกซอยหมู
โอ้ย ใช่
แผนกซอยหมู โอ้ยสวยปานนันล้าว่าผู้หายดอก <laughs> เอาหมงหันหน้ามาดูสวยๆป่ะ
ตาล กินบ่
ไปว่าขั้นหมูคือหมูดำแท้
<laughs> บ่ดำดอกสละ เฮ็ดกินบ้านเฮา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสุ่มพุ่นพี่น้อง พวกน้ำพวกเครื่องดื่มก็เตรียมอยู่นี่เลยจ้าพวกกาแฟอหย่างต่างๆ นางฟ้อนเริ่มมาแล้วสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์แน่ค่ะไอ้มื้อนี้เป็นจังใดแน่วันที่14 กุมภาสีชมพูหวานแหวว
โอ้ย วันที่ 14 วันแห่งความรักมีความสุขได้มาทำบุญเต็มใจมากที่ได้มาบุตะแหบนี่
จ้า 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 จ้านางฟอนเนาะ
มีความสุขมาก
นางฟอน
นางฟอนนางล้ำค่ะ
เอกลักษณ์บ้านเฮาเนาะคนบ้านเฮาคนลาวเวียงเป็นประเพ่ณี
เออ ใช ใช่
สืบทอดกันมาเนาะจ้า
จ้า
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
จ้า
พาพี่น้องไปเบิ่งซุ้มพุ่นจ้า
ซุมพุ่น
ซุ้มพูนซุ้มอันถ่ายรูปงามๆจ้า หัวหน้า มื้อนี้เป็นจังได
ค่ะสวัสดีตอนเช้ามางานบุญ
จ้า
มีซุ้มถ่ายรูปด้วยนะ
จ้านี่มีซุ้มถ่ายรูปพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆก็เย็นอยู่เนาะบ่ทันได้ฮ้อนปานใด
มันฮอนแบบไหนอากาศสดชื่นอยู่มื้อนี้
จ้าอากาศดีอยู่เดี๋ยวเขาว่าแห่งจะหนาวลงมาอีก
ให้ฝนตกแห้งดีอย่าให้ฝนตกเลยนะ
แม่นถ้ามื้อนี้ฝนตกขออย่างเดียวอย่ามีลม
ตกแห้งๆเลย อ้าวเขียนชื่อ
อันนี้ก็บริจาคเลยเด้อพี่น้อง มา
อย่างนี้สิเด้อเนี่ย
ร่วมบริจาคผ้าป่าอันนี้บ้านเฮาเนาะพี่น้องไผมีศรัทธาส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นเด้อจ้า
ประดุง
แล้วแต่ศรัทธา
คำบอมลำ
นี่เดี๋ยวสาวหม่องก็สิบริจาคคือกันพี่น้อง
มานั่งสวยดอก
สาวหม่อง
สาวน้องเฟิร์นน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเด้อเขียนว่าน้องเฟิร์นเพราะว่า
น้องเฟิร์น
จ้า
สาวหมองเขาไม่ค่อยฮู้ไปไหนน้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นใกล้ๆหู
พอเดี๋ยวสงฤทธิ์มันก็ฤทธิ์เดชโพด
แม่น
แรง
บริจาค
มันก็
ทำบุญนำกันเนาะพี่น้อง
กระโดกกระทาดอก
พี่น้องเด้อ
ดกดกเด้อคุณอาหมอลำออกมาเบิ่งแล
มาดกดกให้ดกดก้
ว
หมอลำก็มีได้อพี่น้อง
หมอลำก็มี
เล่นจักโมง
11 โมง
11 โมงถวายพระแล้วหมอลำก็สิเริ่มเล่นพี่น้อง
ถวายผ้าแล้ว
เชิญเด้อจ้าเชิญมาเที่ยวงานบ้านบุตาแหบ
มีเด้อมาเฮ็ดบุญก็เด้อ
วันที่ 14 กุมภามาเฮ็ดบุญนำกัน
ทำบุญก็ไป
แล้วก็ซุ้มท้ายรูปจ้าปุ่น สวยๆมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ๆ
ะถ่ายรูปก่อนค่ะ
เดี๋ยวความทำบุญน้ำกัน
จ้า
จ้าแล้วมาทำบุญซะก่อน
มาร่วมทำบุญนำกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวทำบุญน้ำกัน
นางฟ้อนนางลำเพิ่นก็มาทำบุญนำจ้า
อ๋อทำว่า
มื้อนี้วันที่14กุมภาเพิ่นใส่สุดสีหวานแหววสวยจะฟ้อนให้พี่น้องเบิ่งงามๆจ้ามื้อนี้
ทำตลอด
จ้ามาเบิ่งเด้อจ้ามาเที่ยวบ้านบุตรแหบเด้อ
เริ่มหนาแล้ววันนี้เริ่มดกแล้วเด้อใบโพข่อยเริ่มดกแล้ว
ลองทำท่าบ้างกัน
นี่มาจ้าเก็บภาพบรรยากาศสวยๆโอเคค่ะเก๊กไทยเก๊กหนึ่งบ่
ท่าใดเนาะ
ท่าใดเนาะเดี๋ยวเก็บภาพกันนะพี่น้อง แล้วก็หันหน้ามาจักหน้อยเฉียงๆโอเค
ค่ะ
จ้าโอเคค่ะ
มาเด้อ
มาเด้อมาถ่ายรูปเด้อเก็บภาพ ทั้งปูนก็เป็นเดินจอดรถจ้าเดินปูนพี่น้อง ทั้งปูนก็เป็นลงฐานจ้าบ่ทันได้ลงช่วง5 โมงเพิ่นก็สิขนมาลงฐานเนาะ อันนี้บรรยากาศในงานพี่น้องวัดก็เป็นวัดน้อยๆดอกจ้าแต่ว่าก็สามัคคีกันดี งานก็บ่ทันได้เริ่มดอกจ้าช่วงเช้านี้เนาะก็ทันได้มีคนมาหลาย ทันได้มีพี่น้องเข้ามา ก็เตรียมงานหมอลำก็มาถ่าแต่เด็กพุ่นนะพี่น้องมานอนคืนพุ่นนะจ้ะ หมอลำนี่เล่น5 โมงเด้อ ทั้งคุณก็สิเป็นแผนกจุดบังประทัดจ้า พูนเป็นแผนกจุดบังประทัดกำลังเตรียมของเตรียมงานเด้อจ้าพี่น้อง จ้าเก็บภาพเป็นวิดีโอพร้อมเด้อเดี๋ยวเอาอีกรูปหนึ่งแล้วจ้าเทสทาไหม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาทาไหมอีกบ่แบบทาฟ้อนทาอย่างทานี้ก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามจ้า โอเค นะพี่น้อง ม่วนๆน้ำกันเด้อจ้า
วันวาเลนไทน์
หลายบุญหลายมา
อย่ามื้อนี้เป็นวันวาเลนไทน์เนาะ วันแห่
มาเฮ็ดวาเลนไทน์แต่นะ
งความรักไม่เห็นวาเลนไทน์
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวไป เบิ้งแผนกจุดประทัดมงคลก่อนจ้าพี่น้อง แผนกจุดบังประทัดจ้าเป็นบังประทัดมงคลเนาะ บังประทัดมงคล
มาหลายนาที
คนนึงเลย
เดี๋ยวทำฝุ่นกันทีเอามาทำไมไปยุ่งเขานะ
เจ้าเป็นเลขามากระทายงเป็นทีเดียว
มันหลายนาทีแต่
คุณอาไปใช่อันนั้นมาเด้อพี่น้องนี่
จุดบังประทัด
พี่น้องมาเด้อ
ท้ายแล้วบอกพี่น้องแล้วมีหมอลำ วิทยาฝ่าประธาน อันนี้เป็นหออุปคุตเด้อพี่น้องนี่จ้ะเอกประเพณีเอกลักษณ์ธรรมเนียมของอีสานบ้านเฮาเนาะ หออุปคุตเด้อจ้านี่กำลังสิเตรียมวางพานบายศรีสู่ขวัญมีข้าวต้มมีอย่างหลากหลายจ้า ดอกไม้ธูปเทียนเนาะ มีบาตรมีพระพุทธรูปมีผ้าเหลืองจ้านี่พี่น้องสามองกสิท้ายเบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่ละจ้ะบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ จ้าหมอลำพี่น้องวงดนตรีหมอลำฟ้าประทานพี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้า ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องการจัดงานในครั้งนี้เนาะทางอำเภอเพิ่นก็อนุญาตเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า มาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องลงทานจ้ะครบวงจรเขามีน้ำอีหยังแน่หัวหน้า
มีน้ำส้มงามองุ่น
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
จ้ะหลากหลายเนาะ
แคนตาลูป
ครับ
จ้าหลากหลาย
แล้วแต่ทุกท่านจะเลือก
มี
รับประทานเอาเด้อพี่น้องจะเลือกดื่มเอาลิ้นจี้ก็มีจ้ะ
ลิ้นจี่ก็มี หวานเย็นชื่นใจ อุดมสมบูรณ์พูนผล
อุดมสมบูรณ์ นี่มาเด้อพี่น้องน้ำเย็นๆชื่นใจจากอากาศร้อนๆแบบนี้ นี่จ้า
ไปใกล้เขาไหนเขา
จ้า <laughs> มาเด้อพี่น้องมาม่วนน้ำกันนะจ้ะ วันที่14 กุมภาเด้อพี่น้องวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ มื้อนี้เป็นงานบุญเด้อจ้าถวายผ้าป่าเข้าวัดเนาะพี่น้อง ตำโอ้ยแต่งตัวสวยแท้มื้อเนี่ย
กันสองอันนะไปเอาออก
โอเค มาเด้อมาแห่น้ำกันเด้อพี่น้อง จ้ะ
มองเบิ่งวิดีโอไปปลาเนี่ย ก็ไปเห็นว่านึงอ่ะเออ
ยาวเลยแห่สามรอบ เอาให้เต็มที่โลด <laughs> จ้ะ
ยาวเลยลูกเตียสัน เจ๊แจ๋วว่ายาวเลยลูก
บอกป้าแจ๋วแล้วมาเต้นหน้าห้าน ระวังรถตามทาง รถแห่พระจ้าพี่น้อง แล้วการพูนพระสังฆจาย พระสังฆจาย พระกันยางไว้โพดจ้ะ นี่เด้อเสียงโจกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้า
มีแต่คนเชียงโชควัวนอนกี้เนี่ย
นี่จ้า
บ่ซื้อแต่คนบ้าน
<laughs> สวัสดีค่ะ YouTube จ้า โอ้จุดประทัดพี่น้อง ตอนนี้ขบวนแห่ก็ได้แห่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เป็นบ้านน้อยน้อยหลังจ้าสามัคคีกันบ้านอื่นเพิ่นก็มาร่วมทำบุญน้ำกันเนาะ วันนี้ก็สิเป็นการโลงทานเด้อพี่น้อง จ้า เป็นบรรยากาศโลงทานน้อยๆจ้าบ้านน้อยๆของสาวหม่อง ก็จะมีไอศครีมแน่ นี่พี่น้องไอศครีมพื้นบ้านบักพร้าวจ้า แล้วก็ไอ มีขนมเส้นมีขนมที่หลากหลาย เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งเพิ่นมีอาหารของกินนี่อย่างแน่เนาะ อันนี้ ผัดซีอิ๊ว
จ้าไปแล้วซีคุณแม่นิตยา
จ้า อันนี้อย่างเนี่ย
ของยายคุณมานนทโก
โอ้ ขนมเส้นแซ่บๆด้วยแม่ อร่อยมากค่ะ ลง YouTube ด้วยนะแม่ โอเค เดี๋ยวจะท้ายรูปเก็บภาพ โอเคจ้า ทำบุญน้ำกันเนาะมื้อนี้ม่วนๆ